สวัสดีแฟนบอลทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเมียฟันบอลทีเด็ดบอลจากเมียนำโชคนั่นเองค่ะ เพื่อไม่เสียเวลากันนะคะ เราไปดูกันที่ทีเด็ดวันนี้เลยดีกว่าค่ะ เป็นศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นการเจอกันระหว่างทีมเซาแธมป์ตันพบกับอาร์เซนอลนั่นเอง ซึ่งนัดนี้นะคะแข่งที่ทีมของเซาแธมป์ตันค่ะ เราไปดูกันที่ ห้า นัดล่าสุดทุกรายการของเซาแธมป์ตันกันก่อนเลยนะคะ เซาแธมป์ตันนะคะมีสถิติเสมออยู่ที่ หนึ่ง นัดและแพ้ สี่ นัดค่ะ ไปดูกันต่อที่สถิติในบ้านห้านัดล่าสุดของเซาแธมป์ตันกันเลยนะคะเซาแธมป์ตันนะคะมีสถิติชนะทั้งหมด หนึ่ง นัดและแพ้ สี่ นัดเช่นกันค่ะ ส่วนทางฝั่งของอาร์เซนอลนะคะ สถิติ ห้า นัดล่าสุดทุกรายการนะคะ อาร์เซนอลสามารถเก็บชนะมาได้ทั้งหมด สอง นัดและแพ้ สาม นัดค่ะ และสถิติ ห้า นัดล่าสุดของการไปเยือนนะคะ อาร์เซนอลสามารถเก็บชนะมาได้ถึง สาม นัดเสมอ หนึ่ง นัดและแพ้ หนึ่ง นัดค่ะ ส่วนราคาบอลคู่นี้นะคะ เปิดมาที่ทางฝั่งทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลค่ะ เปิดราคาต่อครึ่งลูกและปอปอ จากการวิเคราะห์ฟอร์มการเล่นและปัจจัยสำคัญของสองทีมนี้แล้วนะคะ เมื่อลองดูการเล่นแล้วเนี่ยขอจะช่วยทีมอาร์เซนอลละกันค่ะสำหรับนัดนี้ เลยขอมั่นใจไปที่ต่ออาร์เซนอลค่ะ ปืนใหญ่ไม่แตกพ่ายแน่นอน เพราะฉะนั้นคู่นี้นะคะเลือกต่ออาร์เซนอลไปที่ครึ่งลูกค่ะ มีให้เห็นแน่นอนอย่างน้อยหนึ่งประตู ส่วนสกอร์ที่คาดไว้นะคะน่าจะจบกันที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนั่นเอง ส่วนใครนะคะถ้าไม่อยากพลาดการวิเคราะห์ทีเด็ดบอลจากช่องฟันบอลนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดทีเด็ดดีๆประจำวันนั่นเองค่ะ และมาเจอกันใหม่ในพรุ่งนี้ก่อน ห้าโมงเย็นนะคะ ส่วนวันนี้แมวขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย